พุทธาเทพของสาลีณพื้นแผ่นดินตองอูประเทศ ขอพระคุณท่านพบกับพระเอกตั้งบุญขอเสียงปรบมือต้อนรับกับพระเอกรับเชิญพระเอกเทพบัญชาหงผลสองครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ วันนี้รับบทบาทเป็นลังชังโบ ขุนพลเอกแห่งแคว้นตองอูประเทศ ขุนพลขององค์กษัตริย์มังนรธา
รถฟอร์จูเนอร์สีดำหมายเลขทะเบียน 1222 ที่จอดอยู่ข้างเวทีลิเกนะครับช่วยขยับด้วยนะครับ
และดาวตลกเอกใจแอนน้องบอยหน้าหวานครับ สงครามรัก
เล่นเร็วๆลิเกหาวแล้ว
พอได้อยู่พอได้ งานช่วยอย่างนี้แหละลิเกมันจะยุ่งพันละวันกันไปหมด ทำไมไม่เก็บไว้มาปีหน้ากันบ้างวะ มาปีนี้สมดจะปีหน้าไม่มีอะไรมายุ่งเลย
ลิเกเยอะ
นะ
ยกมือขึ้นไหว้ วันทา หลวงพ่อวัดหน้าพระเมรุ เทพบัญชาได้มาเล่น มาได้ให้เห็น อีกครั้ง คืนนี้ได้มา พบกัน ตรงกับวันคริสต์มาส
คิดมัด
คริสต์มาส
คิดมัด
ไหว้หลวงพ่อวัดเสนา
แต่คริสต์มาส มีคริสต์มาสด้วย
ไม่เคยจะพลาดจะพลัง ขอมารวมอวยพร เป็นคำกรอนเท่ๆให้กับ นางเอกลิเก มาเบิร์ดเดย์ย้อนหลัง
เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะเดี๋ยวนี้ถูกต้อง
ฮะรู้จักแล้วอะไร
birthday
เบิร์ดเดย์
birthday ใช่ไหมเรา
เบอร์เดย์สอนทอง
ไม่ใช่ไอ้บ้า
ให้มี
จะไปรู้เหรอ
เพชรทองกองเทิน ให้ มีเงินกองใหญ่
อวยพร
ทำกิจการ งาน ใดๆก็ขอให้ สมหวัง ให้กวางขาวนั้นก้าวหน้า เหมือนกับ ดารา คนดัง
ขอเสียงปรบมือสักครั้งกันนะครับ
ใครปรบมือดังขอให้รวยให้รวยจ้ะ
ครับผม
เนี่ยตบกันใหญ่เลยลักษณะจะร้อนเงินกันน่าดู
รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
ผมมาวันนี้เนี่ยกวางข่าวก็ไม่เชิญผมนะ
รับทำไม
เหรอฮะ
ผมมาเพราะหลวงพ่อวัดหน้าพระเมรุกับหลวงพ่อเสนาเขาให้ผมมา
อ่ะ ยังไง หลวงพ่อบอกว่าไง
คนรับเชิญกวางขาวเข้ามาเยอะแล้ว
ถูกต้อง
ผมมาเพราะหลวงพ่อ
อ๋อ
สององค์นี้
โอ้โหเป็นไง
ขอบคุณครับ
ก็ผมโอ้
รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
ผมไม่มาไงผมรับหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อมา
ขอบคุณพี่สาวจาก ขอบคุณองค์ปุ้ยขอบคุณ
รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
พี่หนุ่มนะ
ขอบคุณมากครับ
ชื่นใจ
กว่าจะออกคุยกับพวกลิเกจนเสียงแหบเสียงแห้งเลยไหม
ดูนี่พี่หนุ่มเทพบัญชา
โอ้ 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 พอ
นะครับ
แหม
ทำไมมึงร้องสั้นจังวะ
ได้รางวัล แค่นี้ร้องเฮี้ยทำไมยาวนะ ฟังเขาหลอกกูซะได้บอก
ขอบคุณนะครับ
พี่เดี๋ยวออกแต่หัวค่ำหัวค่ำ
บอยบอยบอย
หนังตาหนาไปหนังส้นตีนแล้วกูเนี่ย
บอย
ครับผม
นี่พิพาท
ขอบคุณครับ
7 คนนะ7 คน7 คน
ฮะ
บอกพิพาท7 คน
พอไหม งามไส้เดี๋ยวซื้อให้คนละเม็ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยผิดพลาดวงนี้เปล่าว่าที่มันแย่งกัญชากันดูดเนี่ย
ใช่ที่ไหนแล้ว
ไม่ห้ามนี่อะไรกูก็ขอมันพันลำมาเนี่ย
ขอบคุณอย่างสูงนะ ที่ให้รางวัลมาขอให้กลับคืนไป1 2 3 4 5 6 7 8 9
เท่าไหร่
950 บาท
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับผม
ขอบคุณอย่างสูงนะฮะ
ขอบคุณนะครับแฟนคลับของผมที่ติดตามให้กำลังใจให้
ครับผมอวยพรสักนิดหนึ่ง
ฮะ
เอาเลยเอาเลยบอยเอาเลย
ขอให้ผู้หญิงหายโศกและก็โหนกขึ้น
เฮ้ยทะลึ่งป่ะเนี่ย
ไม่ทะลึ่งผมจังไรอยู่แล้ว
เอาไงเอาต่อเลย
ขอให้ผู้หญิงหายโศกและกระโดดขึ้น ยามหลับตื่นอย่าตระหนกโอภวาให้โหนกขึ้นให้ปูดขึ้นทีละนิดทีละนิดยามนิทาโหนกโนนที่ว่าคือหน้าผากต่างหากคุณ
โอ้
โอ้ยนั่นเขาเดินไปชนต้นไม้มาหัวโน
เป็นไง
เขาบอกผู้หญิงหน้าผากโหนกนูนเนี่ยวาสนาดี
ถูกต้อง
เป็นผู้หญิงรับทรัพย์
ชาย
แล้วถ้าเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายขอให้ท่านสดใสยาวและใหญ่ขึ้น
เฮ้ยมึงเนี่ยตัวชัวร์เลยทะลึ่งเลยผู้ชายเนี่ย
ไม่ทะลึ่งหรอก
เอาต่อไป
อย่าทักในเรื่องจังไร
เอาเลย
ยามหลับตื่นอย่าตระหนกผวาให้ใหญ่เป็นคืบยาวเป็นคืบยาวเป็นวาใหญ่ยาวที่ว่าคือหน้าที่และการงาน เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไม
แม่ ขำให้ผมสักนิดนึงแม่ดูลิเกดูนางผีนั่งเงี้ย
ไอ้ที่บอกเขาว่าเล่นลิเกนะไม่ใช่รายงานคนอวดผี
โอ้โห ไอ้เหี้ยวงเวงว่ะมึงเชื่อกูวัดนี้ถ้าไม่มีลิเกกระสือลอยมึงเชื่อกู
เฮ้ยมีอยู่นั่งกันเยอะแยะไปหมดเลยแฟนคลับก็นั่งกันอยู่มากมายเลย
ยิ้มก็ได้แม่
ขอบคุณดีๆสักครู่นะครับเดี๋ยวมีดารารับเชิญยังมากมายด้านหลังครับ
นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังเดี๋ยวก็มี ชัยยามิตรชัยมีกุ้งสุธิราชมีสอนราม
โอ้เยอะมากเยอะ
มาเหรอ
ไปที่อื่นนะเนี่ย
แม่
จะมาทำไมที่นี่อ่ะที่นี่ก็เยอะพอแล้วผมจะเน่าแล้วเกลือทากันหน้าดูลิเก
ครับ
น้องเอาหอยมาฝาก
อันนี้
ใครวะ
อยากให้พี่ได้กิน
อีงามไส้มันเล็กออก
หอยมีวิตามิน
เฮ้ย
ไม่ต้องกินของแพง
จ๋าจ้ะ
วิกกี้
น้องเอา
รั
เฮ้ย
บบทบาทเป็น
หอยมาฝาก
เยอะ
ตองสา
อยากให้พี่แข็งแรง
ซึ่งแอบรักขุนพลลำชังโบ
และท้องพี่จะแด
ยังไง
ง แต่พ่อหอยมันดี
เฮ้ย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 
อีนี่เอาหอยมาฝาก หอยของมันไม่ดี บอกกันเลยน้องพี่ หอยอีนี่เหม็นสาบ ลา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 ลิเกขอลา
ลาลาลา เฮ้ยเฮ้ยลา
ไอ้ชิบหายเพิ่งจะออกไอ้เลิกแล้ว
ไม่รู้กูถือว่ากูได้ค่าอาหารงูกูกลับแล้ว
ไม่รู้ไม่ฟัง
ไอ้งามไส้เลี้ยงงู เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย
นะ
พ่อ
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณป้าด้วยนะคะ
มึงเขาแต่งอย่างนี้มึงไปเรียกเขาพ่อเรียกเขาพ่อ
อะไร คุณเรียกใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนั้นไม่ใช่ไม้
เป็นโควิดป่ะเนี่ย
ฝาผิดนี่ก็หลุดติดมือหรอก
หนุ่มได้บัญชาผวาหมดแล้วตอนนี้
รุ่นนี้โควิดไม่แดงนะ
นี่
นี่ กอง
ตองสี
ตองสีร้องเพลงโบราณมากเลยแครอทตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
หนูไม่รู้ว่าหนูเกิดทันรุ่นนั้นน่ะ
ไปร้องอย่างนี้มันก็ต่อได้อย่าติต้องร้องเพลงแม่มันต่อได้
ต้องแบบตัดทางมาเลย
ถ้ามันต่อไม่ได้มันก็ว่าเราไม่ได้
เอาพี่ลองเนี่ยพี่ลองเนี่ยเอาเพลงอะไรที่มันต่อไม่ได้
โดนัทยังไม่รู้
โอ้ โอ้
โอ้ กูหามาตั้งนานไม่ลอยหายไปไหนก็วะ
แล้วบ้าเหรอเอาไม้มาซ่อนไว้ทำไมอ่ะ
โดนัทยังมีรู้เราไม่อยู่จะมีใจ
เออ ไปเนาะ
ใหม่จริง
ใคร
เฮ้ยเฮ้ย
มีกันมา
เฮ้ย
มีกันมาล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 า
เฮ้ย
โซนัทยังมีรู แล้วยูนถึงมีไข่ ถ้าไม่ใช้ก็ตัดทิ้งมา
ลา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 ไอ้สัส มายุ่งอะไรกับไข่กู
กระเทยที่อะไรไข่ใหญ่กว่ากูอีก
มึงว่าพ่อพอวางขับ
พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่
ตัวเอง
รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
รางวัลของพี่สาวด้วยขอบคุณค่ะ
รับรางวัลด้วย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะฮะ
อีกสักครู่พบกับต้นสุขโชคครับ
เฮ้ยบอยบอย บอย
อะไรอ่ะ
ลองไปถามลิเกข้างหลังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ว่าพรุ่งนี้มีวันเกิดใครอีกป่ะ
เฮ้ย
ไอ้หารายได้ไม่มีว่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
ลองไปถามต้นสุภโชค กับเขี้ยวเพชรนี่วันเกิดพรุ่งนี้ไหม
ขอบคุณค่ะแฟนข่าวด้วยนะคะ
ลิเกงานช่วยอย่าให้ลิเกออกดึกนะฮะลิเกจะตาแดงกันปัดเลย
สวัสดีนะคะ
โดนลม
ไม่เหลือเศษบ้างเลยเหรอ
เขาไม่พกเศษ
เฮ้ โอ้โห ตายแล้วไม่สบายก็ไม่น่ามาเล่นลิเกเลยวันนี้
ทำไมอ่ะ
ปอดบวมขนาดนี้มึง
อ๋อนี่ไหนน้องกู
เฮ้ยเขาไปทำมาแล้วนะ
เหรอ
เขาไปทำมาแล้ว
เหรอทำที่ไหนอ่ะ
เฉพาะหัว
โอ้โห ทำทำไมหัวก็จริงๆนมเนี่ยไม่น่าทำเลยนะ
นี่
6-7 หมื่นไปทำทำไม
ทำไม
เวลามีผัวผัวก็ดูดแค่หัวไม่ได้ดูดทั้งเต้าเลย
ไม่จริง
สิ้นเปลือง
เต้าไปเลย
โอ้โหถ้าดูดทั้งเต้าผัวมึงไม่อายอย่างนี้แหละ
ไอ้นี่เนาะ
นี่
มึงก็มีนมไปทำมาเท่าไหร่เนี่ย
เพิ่งไปทำมา
นี่เขาไปทำมา80,000แล้วเนี่ย
ไปทำมาเท่าไหร่นะ80,000สุรุ่ยสุร่ายใช้เงินไม่พอเพียง
ยังไง
มึงอะ
350
โอ้โห
ทำไมมึงถูกจังวะ
กูไม่ได้ใช้ยาชาไงยาชามันแพงก่อนจะผ่าเนี่ยเขาใช้รองเท้าแตะตบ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 พอชามันเองเลย
อีไฟไม่ใช่หมากัด
อ้าวแล้วกูทำนี่เซ็กซี่กว่านั้นอีก
ของเขาก็ทำมาสวยของมึงพิเศษยังไง
ไอ้นั้นแค่ใหญ่กูมีพิเศษกว่านั้นอีกไม่เชื่อมึงลอง
อุ้ย
มีเสียงด้วย โอ้โหเฮ้ยหมอไหนทำวะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
อีงานไส้ออกหนูของเล่น
ดีกว่านี้
เนี่ยเวลาผัวบีบแล้วมีอารมณ์
จริงไหมเนี่ยเป็นเพลงได้ไหมเป็นเพลงได้ไหม
เป็นเพลงเลย
ฝนเรื่องหกฝนเรื่องหก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นมรุ่นไหนวะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ผิดแล้ว
อีตรงนี้กูยังไม่ได้ใส่เสียง
โอ้โหไอ้งานไส้เล่นลิเกเร็วๆเทพบัญชากูนั่งเป็นพระประธานอยู่เลย
ทำไม นี่เธอแฟนเธออยู่ด้วยแฟนเธออยู่ด้วย
โอ้โห
จับตัว วงอีกแหม จับตัวจับตัว
จะจับมากเลยหนัง
จับทำไมอ่ะ
อ่ะ
ยุ่ย
จับเผื่อปลุกเผื่อจะได้ตื่น
ฮะ
เผื่อจะได้ตื่นปลุกตื่นตื่นตื่น
อากาศหนาวตื่นยาก
โอ้โห
ตื่นเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นหรอก
โอ้โห
มันหนาว
นี่แฟนเธอใช่ไหมที่เธอบอกเธอชอบอ่ะ
มิติ ใช่
มึงคิดดีแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไง
โอ้โห
มันเป็นยังไง
กว่าจะขึ้นเตียงมันคงลำบากแย่เลยมั้ง
เนี่ยฉายาเขาเนี่ยอดทนนาน
อะไร โอ้โห
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
2 ชั่วโมงนะมึงอย่าไปเล่นกับเขาส่งพี่หนุ่มเนี่ย
โอ้โห
เห็นป่ะเนี่ยใครๆเขาก็รู้เขาลือกันเห็นป่ะ
พาผู้หญิงไป2 ชั่วโมงเลยเหรอ
กว่าจะปีนขึ้นเตียงได้ใน2 ชั่วโมงอ่ะ นี่ผมบอกสูตรให้
แหมไม่ต้องยืด
ผมบอกสูตรให้
ตะเกียกตะกายขนาดนั้น
ยังไงวะ
อย่าว่าทะลึ่งไม่ทะลึ่งนะเป็นสูตรสำหรับคุณผู้ชายนะฮะพี่กลับไปบ้านนะลิโพ3 ขวด แบรนด์3 ขวด
มันอยากไม่จบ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 
กาแฟเบอร์ดี้3 กระป๋อง
โอ้โห
สปอนเซอร์อีก3 ขวด
เออ
โอ้โหแข็งปัง
นั่งเคาะโต๊ะทั้งคืนอีก
บ้าสิ
กูไม่โง่ไปซื้อให้เปลืองตังค์เสียเวลาหรอกกูเปิดหนังโป๊อย่างเดียวจบ
แดกอะไรนะ
โอ้โห พี่ก็เสียลูกหมด
มายังไงว่าไงมีอะไรกับข้าพเจ้าหรือเปล่า
โอ้โห พี่โบ
ฮะ
พี่โบรู้ไหม
เรียกชัดๆในลังชังโบ
มันยาวไปโบรู้ไหมอ่ะสีอ่ะรักโบมานานแล้วสีอยากได้โบมาเป็นผัวช่วยหน่อยเถอะ
ว่ายังไง
รุ่นเราแล้วตรงๆไปเลยคันไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
โอ้ยอย่างนี้ก็สีเอ๋ย
นี่ อีเวน
นี่สีอะไรสีกับตังใช่ไหมเนี่ย
หนูเตาสี
อ๋อ
อ๋อ
กูสอนกี่ครั้งกี่หนแล้ว
นึกว่าสี DOA
ทำไมอ่ะ
ว่าเวลาคันเนี่ยหยาบคายมึงกาวนี่มันหยาบคาย
หน่องมึงสอน
ทำไมอ่ะ
ลิเกเขามีเทคนิค
เขาหน่อย
แล้วทำไง
เวลาคันก็หาชนอะไรไปก็แล้วแต่ให้มันเจ็บๆอ่ะเดี๋ยวมันก็หายคัน
โอ้ยมันช้าทายาสีมาอย่างเดียวจบ
โอ้ยหนูไม่เป็นที่กากแหมหนูแค่คันอยากมีผัว
แก้คัน อ๋อแล้วยังไงล่ะแล้วยังไงจะมานี่ทำไม
ก็
พ่อกลับบ้านยัง
พ่อนี่
เร็วๆนี่แกรอเยอะเห็นมันมองหน้าใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวด่า
ชอบมา
ฮะ ชอบมาเหรอไม่ไหวหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
ชอบมามา
ตำรวจอีไม่ตูดมา
เฮ้ยนี่จะทำอะไรเราเนี่ย
รูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยสิพี่
เฮ้ยเฮ้ยเยอะ
ชอบมา
เฮ้ย
ชอบมา
เฮ้ย
3 4 24 3 5 ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
ชอบมาชอบมา
เยอะ
ชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักโทราคา รักกันชอบกันรักกันชอบกันเลยจ้าจากจริง
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
นี่แกมากายภาพบำบัดเหรอ
กระโดดมาดิ
ออกกำลังกายมันหนาวด้วยขามันเดินไม่ค่อยไหว
เต้นเหมือนมาออกกำลังอะไรออกกายภาพบำบัดเลย
เนี่ยมันทำอย่างนี้นะทุกเรื่องเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ไม่อ่ะ
เรื่องไหนเรื่องนั้นเนี่ยพอมาร้องเพลงยั่วเสร็จแล้วก็พร่ำต้องถามก่อนนะพอไล่ปั้มเนี่ยคิดว่าจะไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ไหวไหม
ก็จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ จะวิ่งหนีไหวไหม
ก็รู้
เอาต่อ
ก็จริงๆแล้วก็บอกคนเรื่องแล้วว่า
เอามันหน่อยไม่มัน
เขาไม่ไหวหรอกรุ่นนี้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เอามันหน่อย
เขาเหี ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ฉีด
แขนเขา
เขาไม่ได้เหี่ยวเขาไม่ฉีดโบท็อกซ์มาแล้วอา
เฮ้ยจริงอ่ะ
ฉีดมาแล้วเลย
ฉีดทำไมหน้าไม่ตึงอ่ะ
ไม่ตึงเลยอ่ะ
ก็ฉีดที่หน้าตึงไปถอกที่อื่น
กูฉีดที่ไหนมึงไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
ฉีดไปที่ลับๆหมอยังรับเลย
มึงไม่รู้ว่าตึงตรงเป้า
เชฟว่ะ คุณชอบไปชอบไปชอบผู้ชาย ไม่ชอบหญิงตรงไหน ไหนเราคนใจเราหน่อย เชฟว่ะ
อีน้องมึงได้ขนาดนี้ใครจะดูอีปิ๊กอ่ะ
หน้าผากโตโต ฉันดูโตโต รักจริง เอ๊ะมารักไม่ แค่เดิม หน้าสูงหน้าสีหน้าสูงหน้าสีสูง เชฟ ไม่เลิกไม่ล่านะคนละโอ้ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงร้อยเดียวเท่านั้น มาสู่
เฮ้ยมีคนชี้หน้า
ขอเพียงร้อยเดียวเท่านั้น
มีคนชี้หน้าอยู่หลังเวทีเนี่ย
รักจริงนะ
มีผัวแล้วไม่บอกโอ้โห
เชฟว่าน่ารัก
โอ้โห โอ้โห พอแล้ว
เชฟ
เฮ้ย
เชฟ
เอาแล้ว
เทพ
โอ้ยของเขา
นะ
ของเขา
ของเขาบ้าของกูโบ๊ะมันเหมือนไง โอ้โหเธอเนี่ยโง่จริงเล่าเรื่องน่าจะเป็นตัวอื่นแต่ลิเกหนุ่มๆเยอะแยะอย่างนี้จะมาปั้มเอาอะไร
เขาพูดอะไรอ่ะ
ก็เขาสั่งมาเองเรื่อง
นี่ ที่เขาปั้มเราอ่ะ
ถ้าอยากปั้มหนุ่มๆต้องรอหลังๆเดี๋ยวมีคนเปลี่ยนตัว
มันคิดแผนการสูงไปปั้มหนุ่มๆมีจะเสียตังค์ให้หนุ่มๆ
ไม่ใช่พี่
รุ่นเนี้ยดีมีเงินผู้สูงอายุให้เราใช้
กูกินมา2 เดือนแล้วเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่ อยู่ได้ผัวเด็กมันตายยาก
นี่ ที่มันให้ค่าเป็นตัวนี้เพราะอะไรไหม
ครับพี่
ไอ้พวกหนุ่มๆมันโง่
ครับ
พี่ครับพี่ครับผมขอออกก่อนขอออกก่อนผมไม่อยากอยู่ดึกนะ
ครับ
จะเป็นอย่างนั้นไป
ใช่
แต่ตัวเดือนสำคัญเนี่ยจะออกดึก
รอดูอย่างเงี้ย
เอกลักษณ์ของมันในหนึ่งครึ่งนะ
น้ำมันอาจจะหมดก่อน
บอกตรงๆเลยอย่าเสียเวลาเลยไม่ใช่ว่าไม่ชอบผู้หญิงเป็นคนชอบผู้หญิง
ตุ๊ดป่ะ
พลังนี่ยังมีแข็งแกร่ง
ถ้าไม่ชอบผู้หญิงเอาตุ๊ด
อีน้องเก็บตูดไว้ตบเถอะมึงอ่ะ
นี่เดี๋ยวว่าเก็บตูดนี่มีแรงตบหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยมันว่าเทพบัญชาดูสิ
มีแรงตบเปล่า
พูดหยาบคายผู้หญิงมันลิเกมันชอบเล่นหยาบคายนี่ไม่เอาไอ้คำหยาบไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ลิเกชี้หน้าอะไร
เอาพี่ก็พูดมาสิทำไมไม่รักฉันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่รักหรอกแต่ว่าจะบอกว่า วันนี้จะขึ้นเฝ้าองค์เหนือหัวเขาจะมีการไปลองฝีมือกับเมืองอะไร
เมืองอะไร
เมืองภูกาม
ผู้การประเทศ
เขาต้องเอาทหารยอดขุนพลที่มีฝีมือเนี่ยไปลองฝีมือเพื่อตอนนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นทาสเขา
ใช่
ถ้าหากมีชัยชนะจะปลดเป็นเอกราชเป็นของเรา
สิ่งและสำคัญว่า
ไปถึงเฝ้าเจ้าเนี่ยพระองค์จะพาเดินทางไปวันนี้เลย
จริงเหรอ
ถ้าหากว่ามีชัยชนะมียศถาบรรดาศักดิ์กลับมาแล้วก็คุยกันอีกทีนึง
อุ้ย
จริงนะพี่
เธอมีโอกาสมีโอกาส
อย่างน้อยอ่ะฉันมีความหวังฉันรอได้
ได้เป็นคุณนายเมียขุนพล
ได้แต่งงานกับฉันไปมาจับแล้วนะ